พฤศจิกายนเดือนหน้านะคะ เราจะมีการ ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างโรงสกัดน้ำมันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการสนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกรรายย่อย เพราะเรามองเห็นว่าเกษตรกรรายย่อยเป็นฟันเฟืองสำคัญในการยกระดับปาล์มน้ำมันยั่งยืนของประเทศไทยค่ะ ก็ในวันนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่จะเห็นการรวมตัวการจับมือกันอย่างเป็นทางการนะคะของทั้งสองภาคส่วน เพื่อที่จะยกระดับปาล์มน้ำมันของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้สมกับเป็นเมืองต้นแบบปาล์มน้ำมันยั่งยืนค่ะ
ทำไมที่เลือกสุราษฎร์ธานีนะ
สุราษฎร์ธานีมีด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่รับการรับรองมาตรฐาน RSPO มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีพื้นที่ปลูกปาล์มมากที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็ในภาคส่วนเขามีความแข็งแรงตั้งแต่ภาครัฐ
ตอนนี้
ตั้งแต่ ผู้ว่าท่านผู้ว่านะคะทางจังหวัดทั้งกรมส่งเสริมเกษตรกร และเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะคะแล้วก็ภาค อุตสาหกรรมเกษตรกร มหาวิทยาลัยมีความเข้มแข็งทุกภาคส่วนเลยค่ะในจังหวัดนั้นก็เลยเรียกว่ามีความพร้อมนะคะ
ตอนนี้ถ้าเราดูแล้วในพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่เขามาร่วมแล้ว
อ๋อสุราษฎร์นี่จะ ได้การรับรองประมาณ8%ค่ะ
อ๋อ
ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดในจังหวัดค่ะก็รวมประมาณ12อำเภอแล้วค่ะ
ทั่ว 12 อำเภอใช่ไหม
แล้วตอนนี้กำลังขยายกันอยู่ค่ะ ค่ะ